ครับขณะนี้ครับวงโยธวาทิตศูนย์ฝึกทหารใหม่นะครับที่ใช้บุคลากร ข้าราชการและก็ทหารกองประจำการ นะครับที่ได้รับการคัดเลือกและผู้ที่มีหน้าที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการฝึกปฏิบัติ
ร้อยตรีสิริไพบูลย์อุเซง ผู้บังคับกรมสวนสนาม มีนำ ใหม่ ให้เกียรติตรวจพลสวนสนาม
ที่ว่าการ เพื่อพาหนะที่สองดำเนินภารกิจของการของเรางานได้เข้าไป ใหม่ ฐานะที่สองว่าที่ร้อยตรีสิริบูรณ์เอง ฐานะ
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกทหารใหม่ หน่วยรับผิดชอบการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งและปีที่สองในส่วนของกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ท่านหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงศูนย์ฝึกทหารใหม่ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผู้รับผิดชอบการฝึก และนักศึกษา
เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ โปรดจงรอได้ไหม เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงาม จะคืนกลับมา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าความสุขจะคืนมา ประเทศไทย